โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน
วันนี้เสนอตอน อะไรอยู่ในดิน
เล่นค้นหากันสกายปิดตาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สนุกกันตามประสาเด็ก
แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สนุกกันใหญ่เชียวเด็กๆปะเราไปนั่งกันใต้ต้นไม้กันค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ โอ้ทำไมต้นไม้มันถึงสูงขนาดนี้ล่ะครับ
มันเป็นความลับของต้นไม้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวนะจะเล่าให้ฟังเรื่อง ความลับของต้นไม้วิเศษค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ คนนี้นะคะ เขาชื่อว่าน้ำ เขาเป็นเด็กช่างคิด ชอบเล่นแล้วก็ชอบวิ่งซุกซน เช้าวันหนึ่ง นกน้อยร้องทักน้ำว่า สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีจังเลย ฉันมีของฝากมาฝากเธอด้วยนะ จากต้นไม้ใหญ่ในป่าโน่นแน่ นี่คือเมล็ดของต้นไม้วิเศษที่ต้นไม้ใหญ่ฝากมาให้ และเขาก็บอกความลับด้วยว่า ข้อแรกเลยก็คือ นำเมล็ดของต้นไม้วิเศษไปปลูกในดิน นี่ไงน้ำก็เริ่มไปปลูกในดินแล้ว
แล้วก็รดน้ำต้นไม้ทุกวัน
ใช่แล้วเก่งมากเลย
แล้วก็มันจะงอกมาออกเป็นต้นเล็กๆแล้วนี่มันก็โตขึ้นโตขึ้น
โอ้เก่งมากเลย และความลับข้อสุดท้ายที่สำคัญ
กอด
กอด กอดต้นไม้ครบถึงสามฤดู แล้วถึงตอนนี้เนียดรู้หรือยังว่าความลับที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตคืออะไรคะ
ดิน
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
ดินแล้วสกายล่ะคะน้ำครับ
แล้วในดินมีอะไรนะถึงทำให้ต้นไม้โตขนาดนี้
ทำไมต้นไม้ถึงโตโตขนาดนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปตักดินมาดูกันเลย ไปเลยค่ะเด็กๆ
เลย
มีก้อนหินไหม เจอก้อนหินไหม
เจอเยอะแยะเลย
ได้เรียนรู้และใกล้ชิดธรรมชาติ
แล้วเจอเจอรากต้นไม้อีกไหมครับ
เจอเยอะแยะเลย ได้แล้วครับดิน
อ่าน้าจุ๋มจะเทดินให้พวกเราดูนะคะ
โอ้ตัวอะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยวน้าจุ๋มเขี่ยให้ดูตัวนี้เราเรียกว่าตาเข็บดีเห็นไหมคะว่ามันมีหนวดแล้วมันก็จะใช้หนวดเนี่ย
ได้รู้จักสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ
ในการคำเวลามันเดินทาง เจออะไรบ้างเอ่ย
โอ้ไส้เดือน
แต่เห็นไหมว่าไส้เดือนเนี่ยผิวมันบอบบางมากเลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เจออะไรบ้างลูก
ไส้เดือน
เจอไส้เดือนเจออะไรอีก
ตะเข็บ
เจอตาเข็บอ่ะดูดีๆเจออะไรอีก
ตาดู
ก้อนหิน
ดู ดู
เรามาดูขวดนี้ที่น้าจุ๋มเตรียมมาดีกว่าค่ะ
โอ้มีน้ำจากดินด้วยมีน้ำจากดินด้วย
ในนี้มีอะไรบ้าง มีน้ำนี่เห็น
ก้อนหิน
มีก้อนหิน
เต็มเลย
ก้อนหินมีทั้งก้อนเล็กแล้วก็ก้อนใหญ่ใช่ไหมคะ
ทำ ทำเป็นเครื่องกรองน้ำได้เลย
ดินทรายใช่แล้วดินทราย
ดินทราย
นอกจากดินทรายแล้ว
มีปีกผีเสื้อด้วย
ใช่
ลองจับดูสินุ่มมากเลย
และอันนี้อะไรคะเนี่ย
ใบไม้
ใบไม้ ไม่ใช่
นอน
อันนี้เรียกว่าไส้เดือนฝอยลูก
ไส้
แค่คุ้ยเขี่ยดินก็ได้ความรู้ตั้งหลายอย่าง
เดือนฝอยอุ้ยไส้เดือนฝอยตัว
เด็กๆดูอะไรเนี่ยคะ เขาเรียกว่าอะไร
ไส้เดือนดิน โอ้ ตัวนี้
เด็กๆจะเห็นไหมคะว่าดินที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้นะคะ มันจะมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดเนี่ยช่วยย่อยซากพืชซากสัตว์ ให้ดินเนี่ยมีปุ๋ยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ค่ะเด็กๆ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อาหารต้นไม้มาจากราก ดูดซึมมาจากดิน ดินดี ต้นไม้ก็โตไว แข็งแรง ดินเป็นอย่างไรต้นไม้ก็เป็นอย่างนั้น
ได้แล้วครับดิน
เรียนรู้เรื่องดินก็ทำให้เด็กๆได้รู้จักสิ่งใหม่ๆตั้งหลายอย่าง
เยอะๆเลย
ต้นไม้เติบใหญ่ทุกวัน เหมือนเด็กนั้นได้อาหาร น้ำแสงดินดีนั้น ล้วนร่วมกันสร้างไม้งาม
เกิดอะไรขึ้น
เล่นกับต้นไม้ก็ฉลาดได้
น้ำมีประโยชน์ทั้งคนและต้นไม้เลยครับ
ง่ายนิดเดีย
ใช่แล้วค่ะ
ว
รวมถึงสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นด้วยนะคะ
ปอปลาตากลม